ทอร์โดแล้วทำมึงเลือดกระอายแล้วพวกกูเฟียวประหลาดที่กูไม่เสียสักอย่างแล้วมึงจำไว้ไอ้น้องพวกกูคือสวยไอ้สัส
ไม่ใช่ขวาน
มีเอ็กซ์ต้า
มีดถ้ามีด extra damage นะเฮียจัดแทงเราคิดดูแทงดอกดอกสี่สิบห้าแล้วก็แบบมีเลือดไหลอีกอะ
ก็ขึ้นมีดเถอะถ้าขนาดนั้นน่ะ
จริงๆมันต้องเหลือหกสิบสี่ใช่ไหม
เฮ้ยมาคำนวณ
คนี้มาสามบอกปะ
เออใช่ใช่แต่ training training มันเหลือห้าสิบหก เพิ่มมาสิบ
คนี้มาสามบอกแน่เลย
ไม่มีใครสนใจสนับแปดไหม
กว่าตีถึงนี่เยอะร้องไห้กันแล้วมั้งอ่ะ
แต่ถ้าติดนี้แบกได้เลยนะ
โหดจัดอะ
ตัวละห้าทีอะ
ถ้าติดอะ
คือต้องต้องมีเสียเพียนมัน
ไม่เออ
กระหน่ำแน่อะ
ไม่แค่แค่อาวุธบวกสามสักชิ้นหนึ่งอะคือก็แบกแล้วตอนนั้น
อืม
เอาไงคือกูลบกูชุบพี่บีใช่ไหมคือกูตายปุ๊บไม่ต้องชุบกูอ่ะ
จริง ไม่แต่ผมธรรมดาผมก็แบกนะไม่รู้ทำไม
อืมอ่ะคอยดู
เล่นด้วย
วงนัวนี่ใครไม่หลบไม้บวกสามนี่คือแบบมึงเตรียมตัวเลยอะ
ดูดู
วงนัวถ้าใครไม่หลบอะ
ไม่ไม่ต้องชุบอะเอาง่ายๆใครตีมาคนแรกอะมึงเลิกชุบเลยของบวกสามอะมึงเล่นเต็มที่เลย
เอาเอาเอดีคืนมาเงี้ยเหรอ
เออมึงเล่นเลยมึงไม่ต้องชุบอะ
เก็บไปอันหนึงแล้วกันเผื่อเพื่อนตายหมด
เออใช่
นี่ได้ทั้งลุกทั้งรับเลยเนาะเขามาลุมก็ง่าย แล้วเขาไปตีเขาก็ง่ายนี่บอกตาม
ไอ้เหี้ยต่อให้ลุมโดนมีดลุมเบิร์ดอะเผลอๆมึงเอามีดเวลสามแทงสวนเผลอๆตายคู่เลยไอ้เหี้ย
อืม นั่นแหละถึงบอกไงว่า
เนาะ
อะไรนะโดนลุมก็ง่ายตีก็ง่าย
จังหวะเขาแทงกันเองด้วยอะ
เออ
มันจะ
ไอ้เหี้ย
น่า
มีจังหวะเขา
เผลอๆแทง
กลัวว่ะ
แทงกันเอง
แทงไปอะเขาตายเลยไอ้เหี้ย
เชยไม้มีสีว่ะข้างหลัง
วันนี้ชิว
มันก็โหดอะ
เราชิวนะรอบนี้อาทิตย์นี้เราได้มาสามสี่รอบละ
อืม ก็รอนี่ก็ได้พี่หรือไม่ถ้าแดถ้า
งั้นรอบนี้ก็ปล่อยได้ดิ
ถ้าแดงเข้าเขียวเราก็เข้าเอ็มจีก็ได้พี่
รอรอ เราก็ไม่สิทธิ์ได้อยู่ เรามันตึงอยู่แล้ว
เอ๊ะเต็มที่เต็มที่เหมือนเดิมเล่นเหมือนเดิมพอ
เราแค่เล่นแบบเล่น safe
เล่นเหมือนซ้อมเท่ากับวิน
อืม ซ้อมตอนไหนไว้ ก็ถ้าเกิดแดงเอาเขียวเราก็เอา เอ็ม จี ก็ได้พี่แล้วก็รอดูดีไซล่าว่าเขาจะเอาทางเราหรือทางนู้น
เพื่อนลงกันเน้นเพื่อนก่อนนะ
เออเออเน้นเพื่อนเน้นเน้นเน้นยืนให้ครบก่อนอ่ะเน้นยืนให้ครบอ่ะ
มันล้มกี่วิอะปืนที่นี่
เฮ้ยเกือบสิบเลย
ล้มล้มพอๆกันมั้งแต่แค่นัดแต่แค่นัดสองมันล้มเหมือนนัดแรก
กี่วินะ
ไอ้ยพี่ ไม่ได้นับเลยกี่วีวะ ที่นู่นมันล้มกี่วีวะ
สี่ป่ะ สี่ถึงหกวิ
เออประมาณนั้น
มันตีได้อยู่สามสี่ดีป่ะถ้าแบบ มันจะไปตี
ตีเออตีได้ประมาณนั้น
ไม่มันต้อง มันต้องเป็นสิบวิดิเพราะชุบมันใช้ประมาณสิบสี่วิ
อืม
เออ
นานขนาดนั้นเลยเหรอวะ
นัดแรกอะนะนานจัดเลย
ชุบชุบเพื่อนอ่ะ
สิบวิเลยเหรอ
ใช่ชุบเพื่อนประมาณสิบวิอ่ะชุบเพื่อนอ่ะ
ใช่เหรอสิบวิเลยเหรอ
ไอ้เรื่องแบบแผ่นหน้าปืนบวกห้า
เหมือนประมาณหกวิเลย
ปืนขึ้นถึงบวกสาม
ก็สมมติมันชุบแล้วยิง
ไอ้เรื่องปืนบวกสาม
เอาแบบยิงยิงแล้วติดเลือดไหลอะไรเงี้ย
<laughs> โห
ยิงจิตเลือดไหลเลยเหรอ
เนี่ยอยากรู้กี่วิก็ยิงยูอีนั่นอ่ะ
นี่กระสุน
แล้วก็นับ
กระสุนต้องใช้อะไรครับแบบยิงติดเลือดไหล
น่ะยิงคนเก็บกล่องอ่ะแล้วก็นับเอาดิ
ไม่ไม่เดี๋ยวเสียแล้วตัด
อะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้อะเซร่ามันจะตัดจริงแล้ว
น่ะไปไปไปยิงแล้วก็
เห็นแล้วก็นับ
ไอ้เรื่องยิงให้โลซ้ำดิ เราลองลองดูดิว่าตายปะจะตายจริงปะ
ถ้าถ้ามันจะรู้ถอยถอยนะ
ลองลองลองดูลองดู
ไอ้
ถ้าตายว่าตายโดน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 ละ
เก้าวิ
โดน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 
แค่ลองลองคิดถ้าบวกเยอะนะถ้าบวกเยอะนะแล้วรีบแล้วรีบสับนะไอ้เหี้ยหนีไม่ทันนะหนีไม่ทันนะบอกเลย
เอ้ยถ้าถ้าบวกก็บวกห้าร้องร้องอ่ะ เก้าวิเก้าวิ
เก้าวินั่นแหละ
ล้มกี่วีนะเก้าเหรอ
บอกแล้วลบประมาณเก้าวิเก้าสิบวินั่นแหละ
ถ้าเก้าถ้าสามร้อยนี่ตายเลยเนี่ย
ประมาณ
เพราะมันฟันประมาณแปดทีอะ
แต่อยู่แต่อย่าแต่แต่ แต่อย่าลืมว่าเขาไอ้นี่ด้วยไงเขาปั๊มยากับปั๊มยาสวน
แต่ปั๊มเกาะไม่ทันปะ
ตัดเกาะสวน
เกาะเกาะได้แต่เอ้ยยาทันแต่เกาะไม่ทัน
ไม่ทัน ได้ทีเดียว
ลองปะล่ะลองลองตอบปะล่ะลองตอบปะล่ะ
เกาะปั๊มเกาะปั๊มล่วงหน้า
ถ้าเป็นบวกห้าเหมือนยาทำได้ทีเดียว
ลองดูดิลองดูลองดู เข้ามาโหลนะโหลเข้ามา
เอ้ยเขาใส่
เก้า
กลับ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 
ตายไม่ได้ไอ้เหี้ยถ้าตายฮาเลยนะเนี่ย
กลับ
เฮ้ย
โหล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 
กลับ
จะซ้ำอย่างเดียวเลยชายคนนี้
ไอ้เขาคิด เขาคิดว่าขวานขวานเราแบบว่าแบบเข้มปัก
แรงครับเหรอเออที่ดูที่
เออแค่ขวานบวก
เขาคิดว่าเราขวาน
ที่จริงบวกสามอย่างเงี้ย
ห้าเอง
แรกวะ
มีร้องอ่ะ อยากเห็นแล้วว่าขวานบวกห้า
เมื่อกี้เมื่อกี้น่าจะมีคุยกันอะไรเหี้ยหน้ามืดหน้ามืด ต้องมีติดสักครั้ง
น่าจะมืด
เออหรือ
อ่ะเมื่อกี้นะ
อยู่เมื่อกี้อ่ะ
เออหรือหรือมันหรือมันตกใจเพราะมันหน้ามืดว่ามันเลยให้เพื่อน
จริงๆน่าจะ ต้องมี
เออ
มา
ติดเออต้องมีติดสักครั้งอ่ะเมื่อกี้น่าสับไปสามทีนะ
เป็นไปได้เป็นไปได้ ไม่มีมีดุ้งอ่ะหน้ามือเอ้ยบวกห้ากูโดนบวกห้าอย่างเงี้ยเหรอ ตื่นเต้นว่ะ
เพราะไอ้คนล้มอ่ะมันวิ่งกลับไปเลยอ่ะมันไม่เล่นเลยมันวิ่งถอยไปเลย
กลัวไม่ไม่มีตีสวนอ่ะ
อย่างมันบอกว่าเขาบอกว่าเหมือนประดะเหมือนมันยิงประมาณแปดวิประมาณ แปดเก้าวิอะประมาณนั้นแหละ
พี่ถ้ากระชามารอบนี้ลืมสนับสนุนผมได้นะครับ
ไม่รู้รวมตอนไม่รู้รวมตอนแบบ แบบดันพื้นขึ้นมาด้วย
อยากถือบวกสามมีด เดี๋ยวซ้ำให้ดูมีดบวกสามมาซ้ำมันได้เหมือนกันมีดอะ อารมณ์ไม่ตีหรือเปล่าวันนี้
แต่เขายืนใกล้กันจัดเลยนะ
สไลด์ใส่เนินไปอ่ะได้อยู่นะเออไอ้เหี้ยพูดไม่ทันขาดคำ
เอาแล้ว พูดเขาเอาเลย
ไอ้เหี้ยได้จริงด้วยไอ้เหี้ย บอกแล้วสไลด์ใส่เนินไปนะได้
โอ้ย โดนไปฟู
เขียวจะเข้านั่นน่ะ
รอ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 มันยังมีแดงอยู่นะ
ไม่เขียวมันจะเข้าซ้อนดีเซล่าถ้าดีเซล่าแบบได้จะปิดได้อย่างเงี้ย
มุมร้อยมุมมุมร้อยคือฝั่งนี้นะหันไปฝั่งเนี้ยตีตีออกไปฝั่งนี้มุมร้อยอ่ะ
พี่พี่อารมณ์พี่เดี๋ยวเขียวมันมาหาเราพี่เดี๋ยวเขียวมันมาหาเราปล่อยปล่อยไปมันมองทางนู้น
จำ จำไว้ด้วยนะ
อุ้ยอนิเมะอนิเมะโมชั่น
หมด มีแค่สี่แก๊งเองเหรอรอบเนี้ย
มีมีแดงด้วย
ห้าห้าแก๊งแดงซ้ายเรา
แดงเหลือสี่แล้ว
โอ้โหอยู่โคตรไกลเลยแดงกับเขียวอ่ะ
มันจะลากมาหาเราอะน่ะ
เอาเล่นไปเลยเอาเล่นไปเลย เดี๋ยวยิงเขาซ้ำดิ
เอ๊ะเอาไม่ใช่แก๊งเดียวกันเหรอเห็นชุดสีคล้าย
ถ้าเขามาใกล้เราเราต้องเล่นนะถ้าเขามาใกล้เราอ่ะ เราเล่นเลยทั้งนั้นอ่ะ สิบห้า นี่ดิ
เฮ้ย
ๆเฮ้ย
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เอาให้เอา
เขียวแดง
เย็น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 
ตามไม่ค่อยไอตรงดีเซล่าไม่ค่อยเท่าไหร่อะนะปล่อยเขาตามสุดได้ เหี้ยอื่นเหลือเกิน
เอ้ยหัวมันทำเหล็กด้วยเหล็กปะเนี่ยไอ้เหี้ย
หัวเหล็กไงเนี่ย
หัวตั้งยังตีไม่ตายอ่ะดูดิ เนี่ย หัวตั้งยังตีไม่ตาย
เราใส่กันไม่สุดนะ
โดนเขียวเขียว
มามา
ไม่แดงลีอยู่
พี่ล้มนะ
รีบเข้านะแบบ ผมผมผมว่าถ้ารีบเข้าแล้วเราเราดันตายขึ้นมา แบบว่าเรากดเฉยๆได้อะ
พี่ว่าเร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 าเหลือสามแก๊งก่อนโอพียังเหลือ
ถอยมาก่อนอย่าให้เขาพะวงเราอย่าให้เขาพะวงเราเลยให้ให้เขา
ถ้ามันเหลือถ้ามันเหลือสี่แก๊ง
เขาจะเอาแดง
ไม่เห็นว่ะฝั่งนู้นมันหมดยังวะ
ยังโอพีไม่หมดเลย
ยัง
ดูโอพีเหลือกี่คนดิ
อ้อมอ้อมขวาโอพีไหมล่ะ
โอพีเพิ่งรีขึ้นมาโอพีเพิ่งรีขึ้นมา
ตายแล้วหมองเอ้ย
ครับพี่หมองเลยพี่หมองลง
เขาล้มตัวหนึ่ง
ยังไม่ตาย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 
สาวอาวุธไว้ลูกสาวอาวุธไว้ลูก
พี่ชาย
โอเคสวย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 พี่ตายนะพี่ตุ้ยตายนะพี่ตุ้ยตายนะ
พี่ตุ้ยตาย
ชุบพี่กดชุบพี่ได้เลยหาจังหวะชุบลูกหาจังหวะชุบสู้เขา
ไอ้เลี้ยวไหนวะเลี้ยว
สู้เขาสวยสู้เขาลูก
เลี้ยว
ว่าไง
โอ้ไอ้ไม่ยิงวะตกใจหมดก็เองตาย
หนูตายหนูตาย
พี่พี่เบิร์ดได้ปะ
ยิงผมจะให้เพื่อนปิดไงมันเป็นมุมบูธเนี่ยมุมร้อยเขาเขาชุบมุมร้อย
สวย
มูดอะไรกันเขาชุบมุมร้อย
ตามต่อเฮ้ยเดี๋ยวแกเดี๋ยวเร็วเร็ว
เซล่าเข้าหลังเซล่าเข้าหลัง
เอาไปเรายิงก่อนยิงก่อนเพื่อนเล่นง่ายเพื่อนเล่นง่ายตายตายหมดแล้วเล่นกระบอกเดียวพอปะเล่นกระบอกเดียวได้ปะ
ให้ให้ให้ตายก่อนให้ตายตัวนึง
พี่ตัวไหนจังวะ
ไอ้สับได้สับเลยสับเลยพี่มองสวย
เล่นยิงหน่อยเร็วเร็วเร็วยิงเร็วเร็วยิงทำไมนี่เร็วยิงทำไมนี่เร็วเราตายตะกวย
เพื่อนตายพี่พี่หม่องต้องพี่หม่องต้องกลับมาถือปืนพี่
ไปเพื่อนก่อนเพื่อนก่อนเพื่อนมาก่อนเพื่อนมาเพื่อนมา
จะตาตีผมทำไม
ขอช่วยพี่ด้วยเนาะ
ไอ้เร็วของกระสายเร็วไม่เจนได้ปะ
สวย
ไม่เรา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 เปลี่ยนนะเราเปลี่ยนดีๆรถ
หนึ่งตายหนึ่ง
มามาเบิร์ดดิมาเบิร์ดมาเบิร์ดมาเบิร์ดยิงไอ้เรายิงไม้ไว้เร็วยิงไม้ไว้เร็วยิงไม้ไว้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 เร็วยิงไม้ไว้
รอเบิร์ดตัวเก้าศูนย์อ่ะรอเบิร์ดตัวเก้าศูนย์
รอเบิร์ดตัวเก้าศูนย์อ่ะตัวนี้เดี๋ยว
ตาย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 มาเบิร์ดมาเบิร์ดเลยมารอเบิร์ดเลยโอ้โหตาย
เล่นไปเดี๋ยวผมชุบเอง
ได้เหลืออยู่ได้อยู่ครับเย้เข้ายาวเอาเพื่อนต่อ
ซ้ำตั้งนาน
เกินไหมเก้าสิบที่ใช้ไป
ได้ตัวเดียว เนาะ ไม่เกินครับไม่เกินแค่สองตัวพอดีเลย พี่นาทีเหลืออีกสองตัวเอาที่บ้าน
เกือบแม็ก หนึ่งแม็ก
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
แต่ยังเหมือนเดิมนะพี่ที่ผมพูดกับพี่อ่ะ
โอเค
ต่อให้มันเกิดเนี่ย ซ้ำตั้งนานตายตัวเดียว
ไปห้าหน้าใช่สวย
ปรับปรับจริงๆแหละ